บางเรื่องเขาว่ากันว่าอย่าฟังตอนกลางคืน บางตำนานเขาเตือนว่าถ้าเริ่มเล่าเมื่อไหร่มันจะไม่จบแค่คำพูด เรื่องเหล่านั้นกำลังจะเริ่มต้นที่นี่ ขอต้อนรับสู่เรื่องที่ไม่มีใครเล่า ในค่ำคืนอันเงียบสงัดนี้ เราจะเดินทางข้ามผ่านม่านแห่งความฝัน สู่สถานที่สำคัญแห่งหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์ ดินแดนที่แม่น้ำสองสายไหลมาบรรจบกัน ก็เกิดเป็นผืนน้ำอันกว้างใหญ่ และมีสะพานทอดข้ามเชื่อมโยงสองฟากฝั่งเมืองให้เป็นหนึ่งเดียว สะพานเดชาติวงศ์ ชื่อที่คุ้นหูของผู้คนในแถบนี้ แต่ในค่ำคืนนี้เรื่องราวที่เราจะนำมาถ่ายทอด อาจทำให้สะพานแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เส้นทางสัญจร หากแต่เป็นประตูเชื่อมต่อสู่บางสิ่งที่น่าสะพรึง เกินกว่าที่เราจะจินตนาการ ตำนานเรื่องเล่าขานที่สืบทอดกันมานานแสนนาน เกี่ยวกับสะพานเดชาติวงศ์ในคืนเดือนมืดมิด หลายคนอาจมองว่าเป็นเพียงนิทานปรัมปรา เรื่องเล่าหลอกเด็กให้หวาดกลัวในยามค่ำคืน แต่ในค่ำคืนนี้ผมจะขอนำเสนอเรื่องราวที่เกิดขึ้น เรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นกับชายหนุ่มคนหนึ่ง ผู้ซึ่งไม่เคยเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น จนกระทั่งเขาได้เผชิญหน้ากับมันด้วยตัวเอง ชื่อของเขาคือบอม ชายหนุ่มวัยย่างเข้า 29 ปี ผู้มีไฟแรงกล้าในการสร้างสรรค์คอนเทนต์บนโลกออนไลน์ เขาเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังในแวดวงล่าท้าผี ผู้ซึ่งเดินทางไปยังสถานที่ลึกลับทั่วสารทิศ เพื่อพิสูจน์ว่าสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณนั้นมีจริงหรือไม่ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาบอมได้เผชิญหน้ากับความมืดมิด ความเงียบสงัด และบรรยากาศวังเวงในสถานที่ต่างๆ แต่ก็ไม่เคยมีประสบการณ์ใดที่จริง จนสามารถลบล้างความสงสัยในใจของเขาได้ เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า หรือแท้จริงแล้ว สิ่งที่ผู้คนหวาดกลัวกันนั้นเป็นเพียงจินตนาการที่ปรุงแต่งขึ้นมาเอง จนกระทั่งการเดินทางมาถึงจังหวัดนครสวรรค์แห่งนี้ ได้เปลี่ยนความเชื่อของเขาไปตลอดกาล บอมเดินทางมาถึงจังหวัดนครสวรรค์ในช่วงเย็นย่ำ แสงสุดท้ายของวันกำลังลาลับขอบฟ้า ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีส้มอมม่วง รถยนต์คู่ใจเขามุ่งหน้าสู่ตัวเมือง โดยมีจุดหมายปลายทางคือโรงแรมที่เขาได้จองไว้ล่วงหน้า เส้นทางสู่โรงแรมนั้นจำเป็นต้องข้ามสะพานเดชาติวงศ์ สะพานคอนกรีตขนาดใหญ่ ที่ทอดตัวยาวข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาอันกว้างใหญ่ เมื่อรถแล่นขึ้นสู่กลางสะพาน บอมรู้สึกประทับใจกับทัศนียภาพเบื้องหน้า แสงอาทิตย์ที่กำลังจะลับหายไปใต้ผืนน้ำ สะท้อนให้เห็นถึงประกายสีทองอร่าม มันมีความงดงามราวกับภาพวาด เขาตัดสินใจจอดรถชั่วครู่ เพื่อเก็บความงามนี้ไว้ในกล้องตัวโปรด และอัปโหลดขึ้นสู่โซเชียลมีเดียเพื่อแบ่งปันความประทับใจให้กับผู้ติดตามของเขา ขณะที่บอมกำลังตั้งค่ากล้อง ปรับมุมมอง และหามุมที่สวยที่สุด สายตาของเขาก็พลันสะดุดเข้ากับบุคคลคนหนึ่ง ชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่ริมราวสะพาน ไม่ไกลจากรถของเขามากนัก ใบหน้าของชายชราเต็มไปด้วยร่องรอยแห่งวัย มันเหี่ยวย่นตามกาลเวลา ทว่าสิ่งที่ทำให้บอมรู้สึกแปลกใจคือรอยยิ้ม รอยยิ้มที่ดูอบอุ่น แต่แววตาคู่นั้นกลับฉายแววบางอย่างที่แตกต่างออกไป มันไม่ใช่แววตาของคนทั่วไป มันลึกซึ้ง เศร้าสร้อย แล้วแฝงไปด้วยความกังวลบางอย่าง ชายชราไม่ได้มองมาที่บอมโดยตรง เขายังคงทอดสายตาไปยังผืนน้ำเบื้องล่าง ราวกับกำลังเฝ้ามองบางสิ่งบางอย่างที่จมดิ่งอยู่ภายใต้ผิวน้ำ ทันใดนั้นชายชราก็เอ่ยคำพูดออกมา น้ำเสียงของเขาแหบพร่า แต่แฝงไปด้วยความหนักแน่น ข้ามได้ แต่อย่าหันกลับไปมองเด็ดขาด บอมขมวดคิ้วด้วยความสงสัย เขาหัวเราะเบาๆในใจ พลางคิดว่า เขาอาจจะเจอคนแปลกหน้าที่พูดจาไม่รู้เรื่อง หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่พยายามจะสร้างฉากเรื่องราวเหนือธรรมชาติ เพื่อเรียกร้องความสนใจและยอดวิวบนโลกออนไลน์ ด้วยความคิดเช่นนั้น บอมจึงไม่ได้ใส่ใจกับคำเตือนของชายชรามากนัก เขารีบถ่ายรูป ถ่ายจนพอใจ แล้วขับรถมุ่งหน้าสู่โรงแรม โดยที่ไม่ได้ตระหนักเลยว่าคำเตือนนั้นกำลังจะกลายเป็นความจริงที่น่าสะพรึงกลัวในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ในคืนนั้นหลังจากพักผ่อนและเตรียมอุปกรณ์ต่างๆพร้อมแล้ว บอมตัดสินใจที่จะออกไปทำคอนเทนต์ตามที่ตั้งใจไว้ เขาตั้งใจจะเดินข้ามสะพานเดชาในช่วงเวลาที่เงียบสงัดที่สุด เวลาตี 3เขาเตรียมอุปกรณ์การถ่ายอย่างพิถีพิถัน กล้องวิดีโอความละเอียดสูงระดับ 4K เพื่อเก็บภาพทุกรายละเอียด กล้องอินฟราเรดสำหรับบันทึกภาพในที่มืดสนิท และไมโครโฟนที่มีความไวต่อเสียงสูง เพื่อจับเสียงทุกความเคลื่อนไหวรอบข้าง เมื่อถึงเวลากำหนดบอมขับรถกลับมาที่สะพานเดชาอีกครั้ง จอดรถไว้บริเวณเชิงสะพานฝั่งหนึ่ง แล้วเริ่มบันทึกวิดีโอทันทีที่ก้าวเท้าขึ้นสู่ตัวสะพาน บรรยากาศในยามนั้นเงียบสงัดจนน่าขนลุก สะพานทอดยาวภายใต้แสงจันทร์เงาสลัว ไร้ซึ่งยวดยานสัญจร มีเพียงสายลมที่พัดแผ่วเบา และเสียงน้ำที่ไหลเอื่อยๆเบื้องล่าง ดังแทรกเข้ามาในความเงียบ ราวกับเสียงกระซิบจากโลกอีกมิติ บอมเดินไปตามทางเท้าของสะพานอย่างช้าๆ พลางบรรยายถึงบรรยากาศรอบข้าง และเล่าถึงตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับสะพานแห่งนี้ ให้กับผู้ชมทางบ้านได้รับฟัง เขาพยายามสร้างบรรยากาศที่น่าขนลุก เพื่อให้สมกับความเป็นคอนเทนต์ล่าท้าผีตามสไตล์ของเขา ขณะที่บอมกำลังเดินไปเรื่อยๆ ความรู้สึกแปลกประหลาดก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจ เขารู้สึกเหมือนมีเสียงฝีเท้าแผ่วเบา ดังตามหลังเข้ามา บอมชะงักเท้าหันหลังกลับไปมองทันที แต่สิ่งที่เขาเห็นคือความว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่บนสะพานนอกจากตัวเขาเอง เขาถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก พลางคิดว่าเขาคงหูแว่วไปเอง แต่เมื่อหันกลับมาเดินต่อ เสียงฝีเท้าแผ่วเบานั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง ราวกับมีใครบางคนกำลังเดินตามเขามาในระยะกระชั้นชิด ทันใดนั้นกล้องวิดีโอที่เขากำลังถือก็เริ่มกระพริบอย่างผิดปกติ แสงสีแดงดวงเล็กๆที่แสดงสถานะการบันทึกวิดีโอติดๆดับๆอย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกันเสียงวิทยุในรถยนต์ที่เขาจอดทิ้งไว้บริเวณเชิงสะพานก็พลันดังขึ้นเอง พร้อมกับเสียงคลื่นแทรกซ่าๆที่ดังรบกวน และท่ามกลางเสียงซ่าๆนั้น บอมก็ได้ยินเสียงของผู้หญิงร้องไห้ เสียงสะอื้นที่แผ่วเบาแต่แฝงไปด้วยความโศกเศร้าลอยเข้ามาในคลื่นสัญญาณวิทยุอย่างชัดเจน บอมรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว ความหวาดหวั่นเริ่มกัดกินจิตใจของเขาอย่างช้าๆ ด้วยความหวาดระแวง บอมพยายามยกกล้องวิดีโอขึ้นส่องไปด้านหลัง เขาปรับไปที่โหมดอินฟราเรด เพื่อให้สามารถมองเห็นความมืดสนิทได้ชัดเจนยิ่งขึ้น สิ่งที่ปรากฏบนหน้ากล้องทำให้หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น เขาเห็นเงาร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง สวมชุดยาวสีดำทะมึน เดินตามหลังเขามาในระยะไม่ถึง10 เมตร รูปร่างของเธอดูเรือนราง แต่ก็สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนในความมืด ผ่านเลนส์อินฟราเรด แต่เมื่อบอมเงยหน้าขึ้นจากกล้อง มองไปยังด้านหลังด้วยตาเปล่า กลับไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้น ความว่างเปล่าและความมืดมิด ปกคลุมไปทุกพื้นที่ ทว่าเสียงฝีเท้าแผ่วเบานั้นยังคงดังอยู่ข้างหลังเขาอย่างชัดเจน แผ่วเบา ช้าๆ และมั่นคง ราวกับมีใครบางคนกำลังเดินตามเขามาอย่างไม่ลดละ บอมเริ่มเดินเร็วขึ้น ความเย็นวาบแปลกๆแล่นปราดไปทั่วต้นคอของเขา กลิ่นเหม็นเน่าจางๆลอยมากับสายลมยามค่ำคืน กลิ่นที่เขาไม่เคยได้กลิ่นที่ไหนมาก่อน กลิ่นที่ชวนให้รู้สึกคลื่นไส้และหวาดหวั่น ในห้วงความคิดของเขา คำพูดของชายชราที่เจอในช่วงเย็น พลันก็แวบเข้ามาในสมอง ข้ามได้ แต่อย่าหันกลับไปมองเด็ดขาด แต่ความอยากรู้อยากเห็นและความต้องการที่จะพิสูจน์ในสิ่งที่เขาไม่เคยเชื่อ มีมากกว่าความกลัวที่กำลังกัดกินหัวใจของเขา ด้วยความลังเล บอมตัดสินใจที่จะหันกลับไปมองอีกครั้ง สิ่งที่ปรากฏตรงหน้าของเขาในครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงแค่เงาร่างเลือนลางอีกต่อไป มันคือหญิงสาวผมยาวสยายปกคลุมใบหน้า ผิวซีดขาวราวกับศพ และดวงตาของเธอกลับกลวงโบ ไม่มีในตา เป็นเพียงความมืดมิดที่น่าสะพรึงกลัว เธอยื่นมือเรียวยาวออกมา ปากของเธอขยับช้าๆ ราวกับกำลังพูดบางสิ่งบางอย่าง เสียงที่เล็ดลอดออกมาแผ่วเบา แต่บอมกลับได้ยินมันอย่างชัดเจนในความเงียบ พากลับบ้าน บอมตกตะลึงจนพูดไม่ออก ความกลัวถาโถมเข้าใส่ราวกับคลื่นยักษ์ เขาไม่ลังเลที่จะหันหลังกลับและวิ่งหนีสุดชีวิต มุ่งหน้าไปยังรถยนต์ที่จอดอยู่บริเวณเชิงสะพาน เมื่อถึงรถ บอมรีบเปิดประตูแล้วเข้าไปนั่งประจำที่คนขับ เขาสอดกุญแจและบิดสตาร์ท แต่เครื่องยนต์กลับไม่ติด เงียบสนิท มีเพียงไฟหน้ารถที่กระพริบถี่ๆอย่างน่าประหลาด ในขณะเดียวกันเสียงวิทยุในรถก็ดังอีกครั้ง เสียงซ่าๆหายไป กลับกลายเป็นเสียงกระซิบแผ่วเบาของผู้หญิง เสียงเดิม เสียงเดิมที่เขาได้ยินก่อนหน้านี้ ดังซ้ำๆอยู่ประโยคเดียว เธอไม่กลับคนเดียว เธอไม่กลับคนเดียว ทันใดนั้น บอมรู้สึกเหมือนมีมือเย็นเฉียบ จับลงบนไหล่ของเขาจากเบาะหลัง ความเย็นยะเยือกนั้นแทรกซึมผ่านเสื้อผ้าราวกับสัมผัสของน้ำแข็ง ด้วยความหวาดกลัวสุดขีด บอมรีบหันกลับไปมองกระจกหลัง สิ่งที่ปรากฏในกระจกทำให้เลือดในกายของเขาแข็งตัว กล้องขนาดเล็กที่ติดอยู่บนคอนโซลหน้ารถกำลังบันทึกภาพ ภาพที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า เงาของผู้หญิงนั่งอยู่บนเบาะหลังของเขาจริงๆ หลังเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวในคืนนั้น บอมหายหน้าหายตาไปจากโลกออนไลน์เป็นเวลานานหลายเดือน เขาปิดตัวเองเงียบไม่พูดคุยกับใคร ความหวาดกลัวและความสงสัย ยังคงวนเวียนอยู่ในความคิดของเขา เขาไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาได้เผชิญหน้ามานั้นคืออะไร มันเป็นเรื่องจริง หรือเป็นเพียงภาพหลอนที่เกิดจากความเหนื่อยล้า หรือไม่เกิดจากจินตนาการของเขาเอง จนกระทั่งวันหนึ่ง บอมตัดสินใจที่จะกลับมายังจังหวัดนครสวรรค์อีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพื่อถ่ายทำคอนเทนต์ แต่เพื่อขอขมา เขาต้องการจะค้นหาความจริง เบื้องหลังเรื่องราวที่เขาได้เผชิญหน้ามา และถ้าสิ่งที่เขาเจอเป็นวิญญาณจริงๆ เขาก็ต้องการที่จะขอโทษที่ลบหลู่ บอมพยายามสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับสะพานเดชา และเรื่องเล่าเกี่ยวกับเงาที่เดินข้ามสะพาน ในที่สุดเขาก็ได้พบชายชราคนนั้นอีกครั้ง ชายชราที่เคยเตือนเขาไว้ในวันแรกที่เขามาถึง ในการพูดคุยครั้งนี้ บอมได้รู้ความจริง ความจริงที่ถูกซ่อนไว้มานาน ชายชราผู้นั้นเคยเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยอาสาสมัคร เมื่อประมาณ 20 ปีก่อนได้เกิดเหตุการณ์อันน่าเศร้าขึ้น มีหญิงสาวคนหนึ่งตัดสินใจกระโดดลงมาจากสะพานเดชาในช่วงกลางดึก ในคืนที่ฝนตกหนักและท้องฟ้ามืดมิด เจ้าหน้าที่กู้ภัย รวมถึงชายชราคนนี้ พยายามจะเข้าไปช่วยเหลือเธออย่างสุดความสามารถ แต่ก็ไม่ทัน หญิงสาวจมน้ำเสียชีวิตในแม่น้ำเจ้าพระยาอันเชี่ยวกราก หญิงสาวคนนั้นมีชื่อว่าสิริพร เธออาศัยอยู่กับครอบครัวเล็กๆในหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านที่อยู่ไม่ไกลจากสะพานมากนะ ในคืนเกิดเหตุ เธอทะเลาะกับคนในครอบครัวอย่างรุนแรง ด้วยความน้อยใจและอารมณ์ชั่ววูบ เธอจึงตัดสินใจที่จะจบชีวิตตัวเอง ด้วยการกระโดดลงจากสะพาน และนับตั้งแต่นั้นมาก็มีผู้คนมากมายที่อ้างว่า เคยเห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งเดินข้ามไปข้ามมาบนสะพานเดชาในยามค่ำคืน บ้างก็เห็นเป็นเพียงเงาลางๆ บ้างก็ได้ยินเสียงร้องแผ่วเบา บ้างก็รู้สึกถึงไอเย็นยะเยือกที่บริเวณนั้น เรื่องเล่าเหล่านี้ถูกเล่าขานสืบต่อกันมา กลายเป็นตำนานที่ทำให้ผู้คนในนครสวรรค์หวาดกลัว ที่จะสัญจรผ่านสะพานเดชาในยามวิกาล บอมเข้าใจแล้ว เงาที่เขาเห็น เสียงร้องไห้ที่เขาได้ยิน สัมผัสเย็นเยียบที่ไหล่ ทั้งหมดนั้นคือวิญญาณของสิริพร วิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ณสะพานแห่งนี้ เพราะเธอกำลังเดินทางกลับบ้าน บ้านที่เธอจากมาด้วยความเศร้าและความสิ้นหวัง แต่ไม่เคยมีใครรับเธอกลับไปได้สักที วิญญาณของเธอจึงยังคงรอคอย รอคอยใครบางคนที่จะนำพาเธอกลับสู่ความสงบ คืนนี้ หากคุณจำเป็นต้องขับรถผ่านสะพานเดชาในยามค่ำคืนอันมืดมิด ขอให้คุณอย่าได้มองไปยังข้างทาง และอย่าได้หยุดรถกลางสะพานโดยไม่มีเหตุผลอันควร และหากบังเอิญคุณได้เห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินข้ามสะพานอย่างช้าๆในความมืดมิดนั้น ขอให้คุณรีบขับรถผ่านไปให้เร็วที่สุด โดยที่ไม่ต้องหันกลับไปมอง เพราะบางทีเธออาจกำลังเดินอยู่ใกล้ๆกับรถของคุณ และเธออาจจะไม่ต้องการกลับบ้านเพียงลำพัง ทุกเรื่องที่คุณฟังมันอาจเกิดขึ้นจริงกับใครบางคน หรือกับตัวคุณเองในคืนหนึ่ง คืนที่ไม่ทันตั้งตัว หากคุณยังอยากรู้ว่า โลกนี้ซ่อนอะไรไว้อีกบ้าง กด Subscribe เพื่อติดตามเราในตอนต่อไป เรื่องที่ไม่มีใครเล่า เพราะบางเรื่องแค่ได้ยิน ก็เปลี่ยนชีวิตได้ทั้งชีวิตสำหรับค่ำคืนนี้ ขอให้ทุกคนฝันดี สวัสดีครับ